สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอำเภออู่ทองจังหวัด
สุพรรณบุรีค่ะค่ะแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะเฟิร์น
อืม วันนี้นะคะ พวกเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เมืองโบราณอู่ทองค่ะ เราจะไปศึกษาไปดูกันว่า เมืองโบราณนี้มีความน่าสนใจและมีความสำคัญอะไรบ้าง
ค่ะตามมาเลยค่ะเพื่อน
เมืองอู่ทองนะคะ เป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่ในเขตของอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ในปัจจุบันเมืองโบราณอู่ทองตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจระเข้สามพัน ลักษณะนะคะเป็นรูปวงรีค่ะ มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ ทิศตะวันตกเป็นเทือกเขาลางกะปิด เขาคำเทียมและเขาพระ ทิศตะวันออกเป็นที่ราบกักเก็บน้ำ นอกเมืองมีแนวคันดินเป็นถนนโบราณ เรียกว่าถนนท้าวอู่ทองนั่นเองค่ะ และแนวคันดินรูปเกือกม้านะคะ เรียกว่าคอกช้างดิน ซึ่งอาจจะเป็นพะเนียดคลองช้างโบราณ หรือสระเก็บน้ำในศาสนาพราหมณ์ค่ะ
ๆค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพี่จำเนียรนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ได้เข้ามาชมที่พิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็ห้องนี้ห้องแรกเป็นห้องบรรพชนคนอู่ทองนะคะ ก็จะมีก่อนประวัติศาสตร์ด้านขวามือ แล้วก็จะมีสมัยธรวดี เดี๋ยวเชิญค่ะ อันนี้จะเป็นก่อนประวัติศาสตร์ของผู้คนยุคหินนะคะ ที่ใช้ขวานหินแทนมีดแทนอะไรเนี่ยค่ะ สามพันห้าร้อย ปี อันนี้ แล้วก็จะมีแวไว้ปั่นได้ ของก่อนประวัติศาสตร์นะมีฝานหินมีบ่าและไม่มีบ่า อันนี้ก็จะเป็นพึกกำไล ที่อยู่ในข้อมือศพที่เราเจอนะ แล้วก็จะเป็นของใช้ที่ไปใส่ไปให้คนตายอะไรเงี้ยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นลูกกระสุนดินเผา ที่ไว้ล่าสัตว์แต่ คนสมัยก่อนเขาจะมีคันธนู อ่าไม่เหมือนสมัยนี้เขาจะต้องมียางกระติกยิงนกอะไรเงี้ยจ้ะตู้ถัดไปก็จะเป็นเครื่องมือโลหะต่อจากคนยุคหิน ที่รู้จักผสมพึกแร่ดีบุกอะไรเนี่ยก็จะมีหัวลูกศรใบหอกที่ไว้ล่าสัตว์เขาก็สันนิษฐานว่า เมื่อก่อนได้ใช้งานมาแล้วอะไรเงี้ยถึงได้สึกประมาณนี้แล้วก็จะมีขวานสำริด กำไลสำริดแล้วก็มีพึกต่างหูเมื่อก่อนเราติดต่อค้าขายประเทศอินเดีย ก็มีลูกปัดที่นำเข้ามาจากประเทศอินเดียเมื่อก่อนติดต่อค้าขายใส่เป็นเครื่องรางของขลังแลกเปลี่ยนเงินตราได้ ก็จะมีพึกลูกปัดหินควอตซ์แล้วก็มีแก้วแต่ถ้าเป็นสีส้มก็จะของประเทศอินเดียจะนิยมมากที่ต่อค้าขายกับเรา
เดิมเคยมีความเชื่อกันว่าเมืองอู่ทองเป็นเมืองของพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ แต่ต่อมาได้เกิดโรคระบาดขึ้น จึงต้องอพยพไปสร้างเมืองใหม่ ซึ่งก็คือกรุงศรีอยุธยา แต่ความเชื่อนี้ก็ถูกเปลี่ยนไปเมื่อมีการสำรวจหลักฐานทางโบราณคดีที่พบว่าเมืองอู่ทองมีมนุษย์มาอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว โดยได้พบหลักฐานประเภทข้าวของเครื่องใช้ และเครื่องมือที่เป็นโลหะอื่นๆอีกมากมาย
ตรงนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ พื้นที่สีดำตรงนี้อ่าวไทยปัจจุบันตามแผนที่แต่เมื่อหลากหลายพันปีที่ผ่านมาน้ำขึ้นอีกหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะคะเว้าขึ้นมาเมืองโบราณอู่ทองอยู่ประมาณนี้นะคะเทียบกันใช่ค่ะก็จะส่งผลให้เห็นว่าอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพเป็นส่วนหนึ่งของเมืองชายฝั่งหรือยังอยู่ในอาณาเขตทะเลนะคะส่งผลให้เมืองโบราณอู่ทองได้มีโอกาสติดต่อค้าขายกับต่างชาตินะคะแล้วก็ในส่วนลูกโบราณวัตถุที่ยืนยันก็คือลูกปัด นะคะลูกปัดหินคาเนเลียนสีส้มแผงใหญ่ตรงกลางห้องที่หนึ่งเราไม่พบแหล่งของหินคาเนเลียนในประเทศไทยเลยแหล่งของหินคาเนเลียนส่วนมากพบที่อินเดีย จึงเป็นหัวข้อสำคัญที่บ่งบอกว่าชาวอินเดียได้นำลูกปัดมาแลกเปลี่ยนสินค้ากับเรา นะคะ
ในยุคต่อมานะคะ เมืองอู่ทองก็ได้มีการพัฒนาตนเองไปสู่สังคมเมืองสมัยประวัติศาสตร์ค่ะ ช่วงยุคทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ ห้า ถึงเก้า มีการทำการติดต่อค้าขายกับต่างชาติ และมีบทบาทเป็นศูนย์กลางทางการค้าและเมืองท่าร่วมสมัยกับเมืองออกแก้วของประเทศเวียดนาม ได้พบลูกปัดแก้ว เหรียญกษาปณ์ เหรียญโรมัน เป็นต้น รวมถึงโบราณสถานและโบราณวัตถุที่พบในเมืองอู่ทองก็เป็นศิลปกรรมในสมัยทวารวดี เช่น เศียรพระพุทธรูป ทองคำเจดีย์ พระพุทธรูปปางประธานธรรมจักร ลูกปัดโบราณที่ขุดค้นพบในบริเวณอำเภออู่ทอง และอีกหนึ่งความเชื่อก็คือ เมืองอู่ทองน่าจะเป็นเมืองสุวรรณภูมิ ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้ทรงพระโสณเถระและพระอุตตรเถระมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา เนื่องจากในดินแดนแถบนี้นะคะ เป็นศูนย์กลางของการคมนาคมในยุคนั้น และมีการพบโบราณวัตถุศิลปกรรมแบบอโศก เช่น เสาอโศก ธรรมจักร กวางหมอบอีกด้วย
ธรรมจักรที่เก่าของเมืองโอฬารของเรา ที่เก่าที่สุดนะ ธรรมจักรที่เจอที่เจดีย์หมายเลขสิบเอ็ดที่นอนวางเรียงกันสามชิ้น ที่เจอฐานแล้วก็ธรรมจักรแล้วก็เจอพร้อมเสา แต่ไม่สมบูรณ์นะแต่ที่นอนเจอที่สามชิ้นสามส่วนนะตรงนี้มันจะแตก ถ้าเราไปดูจำลองนะอันนี้เขาเอาเหล็กยึดไว้แต่ก็ทำลวดลายมีสิบหกซี่ แกะสลักด้วยดอกไม้ แต่ถ้าพวกคนพวกอินเดียมาก็เขาจะไม่เรียกเสาธรรมจักรนะเขาจะเรียกเสาอโศก อ่าอันนี้ที่เก่าของวังอู่ทองเรา ข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกยุงลำแพน ข้างบนก็จะทำเป็นพวงมาลัยห้อย แกะสลักแต่ด้านหลังโน้นยังทำไม่เสร็จ เพราะยังไม่มีอะไร เริ่ม แต่ถ้าเป็นของจริงถ้ายกขึ้นมาต่อนี่ก็ยังคนสมัยก่อนยังทำเหลี่ยมไม่เสร็จ ก็ยังต่อไม่ได้ เพราะเหลี่ยมมันจะใหญ่กว่าตรงฐาน ลองยกสวมกันดูแล้วจ้ะ แต่อันนี้ถัดมานี่ก็จะเป็นพึกธรรมจักรทึบที่เจอที่เจดีย์หมายเลขสอง ที่ทำให้แตกต่างกันก็เราจะซ่อมแซมขึ้นใหม่สีขาวก็จะเป็นปูน แต่ถ้าสีดำนั่นก็จะเป็นของเก่า ค่ะ
ในสมัยต่อมานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงชายฝั่งทะเลอ่าวไทยค่ะ ซึ่งมีผลการเปลี่ยนแปลงทางเดินของแม่น้ำจระเข้สามพัน อันเป็นเส้นทางคมนาคมหลักที่จะออกไปสู่ทะเลของเมืองอู่ทองค่ะ ทำให้เมืองอู่ทองมีความสำคัญลดน้อยลงในยุคหลังอาณาจักรทวารวดีค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปสถานที่ต่อไปนะคะ ก็คือวัดเขาทำเทียมค่ะ ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของประเทศไทย และเราก็จะไปศึกษากันว่าสถานที่แห่งนั้นมีความสำคัญอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อู่ทองกันบ้างค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่วัดเขาทำเทียมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ และในประวัติศาสตร์นะคะ ได้ระบุไว้ว่าวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่ก่อตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนเลยดีกว่าว่า ข้างบนนั้นมีอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อู่ทองกันบ้าง
ค่ะ ไปกันเลย ค่ะ และในตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้ขึ้นมาอยู่กันที่อุโบสถของวัดเขาทำเทียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และอุโบสถแห่งนี้เนี่ยยังเป็นอุโบสถแห่งแรกของประเทศไทยด้วย ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นโบราณสถานของวัดเขาทำเทียมค่ะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โบราณสถานแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บนยอดเขาทำเทียม ซึ่งอยู่ในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นอกเมืองโบราณอู่ทองค่ะ ประวัติวัดนี้เนี่ยไม่ปรากฏแน่ชัดค่ะ แต่มีชื่อเรียกต่างๆกัน ได้แก่วัดเขาทำเทียน วัดเขาทำเทียมสวรรค์ และวัดเขาทำเทียมค่ะ สิ่งสำคัญของวัดนี้นะคะ ก็จะมีเจดีย์บนยอดเขาค่ะ เป็นเจดีย์ตั้งอยู่บนลานหิน
อุโบสถก็จะเป็นอาคารขนาดเล็กอยู่ในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะคะ โดยรอบก็จะมีใบเสมาหินปักอยู่ทั้งแปดทิศ มีประตูทางด้านหน้าหนึ่งประตู ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปประทับนั่ง เมื่อพิจารณาจากลักษณะของสถาปัตยกรรมและโบราณวัตถุที่พบจากการขุดแต่ง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอาคารที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ
ที่ชื่อว่าทำเทียมนั่นก็คือจำลองชื่อมาจากประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียมีวัดวัดหนึ่งชื่อว่าปุษยคีรีสังฆารามอยู่ในประเทศอินเดีย เสร็จแล้วก็หลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานได้สามร้อยปีเนี่ยในการทำสังคายนาครั้งที่สามพระเจ้าอโศกมหาราชได้ส่งสมณทูตเข้ามาเผยแผ่ศาสนาในประเทศไทย มีความเชื่อกันว่าหลายที่ที่พุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ในแผ่นดินสุวรรณภูมิ แต่ที่อู่ทองเรามีประวัติศาสตร์ก็คือได้พบศิลาจารึกภาษาสันสกฤตโบราณ ก็คือในสมัยพุทธศตวรรษที่สิบสามหรือสิบสี่ จารึกเป็นภาษาสันสกฤตไว้ว่าปุษยคีริ แปลว่าภูเขาดอกไม้ ไม่มีใครทราบเลยว่ามีความหมายว่ายังไง ในเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยมีการถ่ายทำสารคดีที่ประเทศอินเดีย แล้วก็เขาไปเจอภูเขาลูกหนึ่งในรัฐโอริสา ก็คือภูเขาลูกนั้นชื่อว่าปุษยคีรีสังฆาราม เขาก็เลยสงสัยกันว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องอะไรกับภูเขาลูกหนึ่งในอำเภออู่ทอง ก็เลยสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นภูเขาที่พระท่านมาจากอินเดีย มาพำนักอยู่ ก็คือสมัยพระโสณอุตระ ก็เลยมีการสืบค้นเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆนานาจนกระทั่ง ฟันธงกันว่าเป็นสถานที่ที่พุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่แห่งแรกในประเทศไทย เราก็เลยถือว่าจุดกำเนิดพุทธศาสนาในประเทศไทยที่นี่ ก็คือที่นี่ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นวัดแห่งแรก ก็เนื่องจากว่าพระมาจากอินเดียชุดแรกมาพักอยู่ นั่นก็ที่มาที่ไปคำว่าวัดแห่งแรกในประเทศไทย เพราะพระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ครั้งแรกที่นี่ เพราะนั้นบทสวดมนต์ต่างๆที่เราได้ยินก็เริ่มจากที่นี่
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์เมืองอู่ทองกันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเมืองอู่ทองค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ วัดเขาทำเทียม ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
ค่ะ และพวกเรานะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม สาขาวิชานิเทศศาสตร์ ในวิชาทวารวดีศึกษา หัวข้อเรื่องเมืองโบราณอู่ทอง กลุ่มที่ แปด ต้องขอขอบคุณอาจารย์และก็เพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ